ไม่มีใครที่ไม่รู้จักกับคืนบาปพรหมพิรามครับ เป็นคดีสะเทือนขวัญของชาวจังหวัดพิษณุโลก ย้อนกลับไปเมื่อ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ หญิงสาววัย ยี่สิบ ปี เธอได้แอบขึ้นรถไฟขบวนที่ สามสิบเจ็ด เชียงใหม่กรุงเทพครับ เพื่อจะไปหาคนรักที่อุตรดิตถ์และถูกเจ้าหน้าที่ไล่ลงจากสถานีพิษณุโลก อำเภอพรหมพิรามครับ จากนั้นเธอก็เดินเซด้วยความหิวโหย เพราะไม่มีเงินติดตัวเลยครับ และได้เจอกับชายปริศนาสองคน ทั้งคู่ก็ได้พูดคุยกับหญิงสาว และบอกว่าจะพาไปกินข้าวที่งานแต่งครับ หญิงสาวก็หลงเชื่อ ชายปริศนาก็พาเดินมาที่ป่าข้าวโพดครับ และได้ข่มขืนทีละคน และคนที่อยู่ในงานแต่งรู้เรื่องก็แห่กันมาข่มขืนกว่า สี่สิบ คนครับ และจากนั้นก็ทยอยเข้ามาจนถึงร้อยกว่าคนเลยครับ หญิงสาวพยายามร้องขอชีวิต ชายหื่นผู้นี้ก็ไม่หยุดและได้บีบคอหญิงสาวจนเสียชีวิตครับ สุดท้ายทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้จับกุมทั้งหมด สิบ คนครับ นี่เป็นคดีประวัติศาสตร์ที่ไม่มีใครให้อยากเกิดขึ้นซ้ำรอยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับ
ส่วนคราบเลือดที่ขาเนี่ยผมคิดว่า ร่างกายน่าจะได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง หรือไม่ก็ไป